โอ้ โอ้ยกูรอดได้ยังไงวะเนี่ย เออกูรอดกูได้โอ้กูรอดกูได้ กูรอดได้ยังไงวะ โอ้ โอ้โห ขากู โอ้ย ยืนไม่ไหวเลย เกิดอะไรขึ้นนะเครื่องบินอยู่ดี ลุกก่อน อีกลึกไม่เกิน แถวนี้ไม่มียาเลยเลย ทำร้ายซะเลยเกิน จะเกินเลยอะ โอ้ยแล้วเพื่อนกูยังไงวะ โอ้ ว้าว เป็นซากไปที่เรียบร้อย แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ชิบหายแถวนี้ไม่มียาเลยเลย เอ้ย ต้องรอรอความตายใช่ไหมเนี่ย เออคุณที่พับฝันใช่ไหมเนี่ย ทำไมกูเจอนี่ด้วยขอรักเริ่มยืนไหวแล้ว โอ้ โอ้ว้าวตู้ติดเกาะหันกลับไปดู รถ โลกใบนี้มันลำเอียงได้ยังไงอ่ะ ใครก็ได้เลยช่วยกูที โอ้ เอ่อ กูแรงเยอะขนาดนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ ไม่น่าทำเลย ใครก็ได้ช่วยกูที ได้ใครก็ได้ใครก็ได้คุยตรงนี้มีเสียงตรงนี้มีคนอยู่ด้วยฮะ โอ้ อ้าว แรงลุงนี่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลย ออกไป ดูดิบอกว่า มาเลยบอกมาเร็วก่อนที่มันจะตกลงมา โอ้ชิบหายละ โอ้ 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 โชคดีนะรอดมาได้ โอ้ขอบคุณลูก ว่าแต่ไอ้หนูมาอยู่ตรงนี้ว่าแต่ไอ้หนูมาติดได้ยังไงเออ ลึกไปเห็นเครื่องบินเหรอ เออ เออใช่โอ้ ลุงบอกเลยให้ออกมาจากอยู่ด้าน แต่ แต่ดูว่าออกมาเอง บอกตอนไหนไม่เห็นได้ยินเลยเออบอกในสมอง ใครมันจะไปได้ยิน เออ ลุง แล้วลุงติด ผมได้ยังไง อ๋อ ลูกอ่ะ เออ ลูกติดอยู่นี่นานแล้วเครื่องบินตก ไม่รู้ทำไมขับไปแถวนี้มีแต่เครื่องบินตก เออแล้วเพื่อนลุงล่ะ ก็ได้อยู่ก็อยู่ตรงนี้ จะซากเครื่องบินลำทุงไม่อยู่ไหนแต่บอกให้นะหนู หนูไม่พกปืนมาด้วยวะรู้เปล่าที่นี่อันตรายแค่ไหนอ่ะ ครับแค่ไหนครับ โอ้ เนอะจำไว้ โอ้มันมีตัวเหี้ยอะไรเต็มมันมีตัวเหี้ยอะไรเยอะมาก หนูต้องเตรียมตัวระวังตายเลย เอ่อโอเค เออ หนูรู้ไหมรู้อะไรอีก ไม่รู้เลยเลยกูเพิ่งตกปลาแต่ไม่เคยรู้จักก่อนนี่ด้วย ซึ่งก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะเกินนะ ร้านรู้ปะ ร้านมันโคตรกูอยากกินตัวเองละ ตอนนี้อันตรายแกต้องรีบอยู่ซึ่งลุงมีอาหารให้ เดี๋ยวขอหา นี่ก็น่าจะพอประทังชีวิตหนูได้อยู่แหละ อาหารชิ้นนี้ ว้าวอาหาร ว่าแต่ ทำไมลุงถึงมีอาหารได้ เรื่องนั้นก็ไม่รู้ ขอให้อยู่สบายขอให้สบายสบายแล้วกันโอ้ลูกอะไรข้างหลังอ่ะ เออชิบหาย ลุงตายแล้ว โอ้โห ไม่รู้เพิ่งรู้แล้วเนี่ยลุงต้องมาตายไว้ขนาดนี้ อยู่ดีกว่าโอ้ หัวฟิวไปทางอื่นไม่ได้เลย เชื่อแล้วว่ามัน อันตรายจริงกว่านี้แต่สิ่งเดียวที่ตัวไม่รู้คือนั่นตัวอะไร ปืนทำไมกูต้องจับแบบนี้ด้วยเดี๋ยว จับดีๆเลย โอ้ ลุงตายเฉย เขา ดีนะ เออต้องรีบเดินหน้าต่อ ฉันหวังว่า สิ่งที่ลุงให้มาจะมีประโยชน์นะรู้สึกเจ็บขาเหลือเกิน มันเดินยากจังเลย โอ้โอ้ยโอ้ย ผมเดินไปตรงผมเดินไปตรงไหนแล้วเนี่ย ที่มันที่ไหน โอ้ เออนี่มันที่ไหนเนี่ย เออฉันคิดว่าเจ้าของบ้านจะเป็นคนที่นอนตายตรงนี้ โอ้ว้าว นี่อะไรเนี่ย ตรงข้างหน้าเรานี่คืออะไร โยนปืนทิ้ง คืออะไรวะ อู้อู้อู้ไม่มีใครตอบเราหรือยังไงเนี่ย ตายกันหรือตายกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ตกใจจริงๆไอ้คนที่ตกไอ้คนที่ตัดตัวใส่ตัด ใช่สิ เปิดสัญญาณมาหาเราได้ ในจังหวะนี้ทำไมมันไม่พูดอะไรเลยวะ อืม อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรวะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแปลว่าไอ้ที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างกับเครื่องบ้านี่แล้วสินะ เครื่องบ้านี่คงจะเป็น เดี๋ยวหรือว่ามันอัดเสียงอะไรเราไว้เปล่าวะ โอ้โหเสียงอะไรเนี่ย ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงที่ได้ยินสิ่งนี้ จำไว้ว่าผมน่าจะตายแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าผมตายเพราะอะไร ผมผมโดนไอ้ตัวเชี่ยไอ้ผมโดนปีศาจที่อยู่ที่นี่ค่ะ บอกเลยนะว่ามันช่างแสนจะน่ากลัวผมเกลียดมันมากๆเลยอะไม่ว่าจะพยายามยังไง เมื่อวานผมเพิ่งหอนิวเคลียร์ตกลงมาใส่เกาะแห่งนี้แต่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างคุ้มครองมันไว้อยู่ เกาะแห่งนี้ไม่เป็นไรเลย แต่เหมือนผมจะเห็นกำแพงกั้นไม่ให้คนที่ตกเข้าไม่ให้คนที่เข้ามานั้น ออกไปได้ถ้าคนถ้าคุณเห็นเข็มนาฬิกา มันไม่เดิน ก็หมายความว่าปีศาจป้านั่น อาจอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ซึ่งบอกเลยนะว่าเข็มนาฬิกานั้นผมติดไว้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว ผมติดมาได้มากกว่าสิบปีแล้วล่ะ ตอนนี้ถ้าคุณสงสัยว่าเพื่อนผมยังอยู่ไหม เจมส์คาวินเขายังอยู่ เขาอยู่อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ผมเห็นกับตาเลยว่าเขากำลังไปปีศาจค่ะ แต่เขาทำการวิ่งหนีไปทางซ้ายตอนนั้นผมกำลังวิ่งหนีไปทางขวาทำให้เราแยกทางกัน เราไม่รู้ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่ตรงไหน ผมพยายามหาเขาแล้วล่ะแต่ผมหาเขาไม่เจอ ค่ำปกติค่ำคืนนี้น่าจะนานน่าดูนะ บอกเลยนะไอ้ปีศาจบ้าน่าจะออกล่าแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น โอ้ว้าวแต่เข็มนาฬิกาก็หยุดไป แต่คุณรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ เตรียมขาไว้ดีๆล่ะ คุณอาจจะต้องวิ่งไกลเลยล่ะ แล้วผมขอบอกแล้วว่าเครื่องนี้ใกล้พังแล้วด้วย ถ้าคุณอยู่ดีคุณก็เห็นมันหายไป ต้องจำไว้ว่า เครื่องมันพัง